มาอยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับ iPhone 15 Pro แบบ very fast แล้วรวดเร็วสุดๆ วันนี้ก็จะมาเล่าถึง first impression แล้วกันเนาะว่าไปรับมาแล้วแล้วก็มีเครื่องไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสี่ iPhone สิบสาม มาเทียบกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในมุมมองการใช้งานทั่วๆไปสำหรับส่วนตัวเฟซนะสำหรับ first impression แรกเนี่ยเฟซอยากจะมาแกะกล่องให้ดูกัน ตัวกล่องรอบนี้เขาก็มาเป็นโทนสีขาวนะคะ หน้าตากล่องเป็นประมาณนี้เลย จริงๆก็มาในคอนเซปต์แบบเดิมที่รักโลกตามสไตล์ Apple นะคะ นี่ อ่ะเปิดมาแล้วก็จะพบกับน้องตัวนี้เฟซเลือกมาเป็นสี Natural Titanium นะคะ ที่เขาเคลมกัน เฮ้ย จริงๆ First impression แรกสำหรับเฟซคือมันเบาเว้ยทุกคน มันเบากว่าน้อง สิบสาม สิบสี่ ที่เฟซเคยลองใช้มาเหมือนกัน แต่หน้าตาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงเดิมเลยก็ว่าได้ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีเรื่องกังวลว่ารอยนิ้วมือที่อยู่ตรงตัวเครื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของด้านในที่ให้มารอบนี้ทาง Apple ให้มาเป็นสายถักเรียบร้อยแล้วเป็น C to C เพราะว่าเครื่องของน้องเป็น Type C หลายๆคนก็อาจจะกรี๊ดกัน แต่ส่วนตัวเรามันยังมีความกักอยู่เล็กน้อย มันควรจะได้มากกว่านี้สักนิดนึงนะคะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้มาแล้ว พวกหัวชาร์จก็ไม่ได้มีมาให้แล้วนะคะ นี่กล่องก็จะมีแค่นี้เลย อืม easy มากๆ อันนี้เราจะมาลอกด้านหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับตัวเครื่องนี้เป็น Natural Titanium สีส่วนตัวเฟซนะ ออกเป็นโทนเทาๆ นิดนึงให้นึกถึงสีพวก MacBook อะไรเงี้ย เมื่อเทียบกับสีขาว ตัวนี้เป็นตัว สิบสาม Pro นะคะ ตัวสีขาวจะสว่างกว่า อันนี้จะติดเป็นแบบสีเทาอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าเทียบกันนะ เฟซว่าสีขาวเนี่ยแทบไม่ต่างกับของตัวเนี้ยสักเท่าไหร่ ของตัว สิบห้า สักเท่าไหร่นะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดเราโดนแสงเนี่ย มันก็จะมีความโทนสว่างกว่า หลายๆคนที่ชอบกันก็คือตรงโซนโลโก้ Apple อ่ะ มันจะมีการโชว์โลโก้เยอะมากกว่าเดิมเมื่อเทียบกับแบบ สิบสาม หรือว่า สิบสี่ เท่าที่เฟซลองดูมา ความเงาของโลโก้อะตัว สิบห้า Pro จะเห็นชัดกว่านะ แต่ สิบสาม นี่ถือว่าน้อยสุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็จะมีส่วนที่อัปเดตมาไม่ว่าจะเป็นบริเวณขอบจอที่มีขอบดำที่บางลง ส่วนตัวเคสด้านข้าง หลายๆคนกังวลเรื่องรอยนิ้วมือ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะต้องทำใจมาประมาณนึงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สิบสี่ หรือว่า สิบสาม เนี่ย มันก็มีรอยนิ้วมือเหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่มันแบบไม่มีเลย แนะนำว่าถ้าเกิดใครกังวลเรื่องของรอยนิ้วมือนะ ให้ใส่เคสเพิ่มเข้าไปอ่ะจะดีมากกว่า Apple อาจจะคิดมาแล้วก็ได้นะ ให้คุณเนี่ยซื้อผ้าของเขาราคา เจ็ดร้อย กว่าบาท เพื่อจะมาเช็ดมือถือเครื่องนี้นะคะ ใครที่เป็นสายแบบจับมือถือเปล่าๆไม่มีเคสเนี่ย ก็น่าจะมีเรื่องของรอยนิ้วมือเข้ามากังวลใจประมาณหนึ่งเลย เพราะมันทำให้สีตัว Natural Titanium ตัวนี้เนี่ยเกิดรอยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าของจริงในสตูดิโอตอนเนี้ยมันจะเกิดเป็นรอยแบบค้ำๆนิดนึงตรงรอบๆเครื่องนะคะ ถ้ามือคุณเหงื่อเยอะอยู่แล้ว หรือว่ามือมันๆเนี่ยมาจับอ่ะ โอ้โห ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าสามารถใช้ผ้าเนี่ยเช็ดออกได้ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะ ให้ดูในส่วนของขอบหน้าจอสักเล็กน้อยดีกว่า อันเนี้ยเขามีเคลมมาว่าจะมีการลดขอบหน้าจอมาเนาะ ตอน First impression แรกที่เฟซเห็นนะ มันก็มีการลดขอบมา แต่มันแบบนิดเดียวทุกคนมันหลักแบบมิลอะมันน้อยมากๆ ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนเช้งในโปรสามตัวเนี้ย เฟซยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเทียบให้ดู ถ้าวางไม่มีตัว Island ข้างหน้า ถือว่าไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยแหละที่เออเห็นชัดขึ้นมาหน่อยเป็น Type C สักทีนะ ส่วนนี้เป็น Lightning อยู่ อืม แต่จากส่วนตัวเฟซนะ ใครที่มี สิบสาม อยู่แล้ว อยากจะโดดมาใช้ iPhone 15 ส่วนตัวยังมองว่ารอดูอีกรุ่นหนึ่งน่าจะดีกว่า เพราะมันก็ยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาปล่อย iOS สิบเจ็ด มาใช่ไหมคะ มันก็จะมีฟีเจอร์ที่ทำให้เราเหมือนแอบได้เครื่องตัวนี้ไปแล้วเหมือนกัน เลยคิดว่ายังไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่จากการที่ได้ลองมาทั้งสามตัวเนี่ยนะ ส่วนใครที่มี สิบสี่ อยู่แล้ว แล้วจะโดดมา สิบห้า เฟซก็ยังมองว่าไม่ค่อยคุ้มอยู่เหมือนกัน เพราะมันเปลี่ยนแค่พอร์ตเอง ถ้ารออีกสักรุ่นหนึ่งเนี่ย มีการปรับกล้องหรือว่าปรับอย่างอื่น การดีไซน์อย่างอื่นที่มันดูน่าสนใจมากกว่านี้อาจจะน่าซื้อมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายเล่นเกม แล้วก็ซีเรียสเทน รวมไปถึงว่าหาราคาที่อัปเกรดเป็น สิบห้า Pro ได้ดีมากกว่า เฟซก็แนะนำให้เปลี่ยนอีกเช่นเดียวกัน เพราะพอมา สิบหก มันก็อาจจะมีราคาเครื่องที่แบบแกร็บห่างกันได้ราคาที่ดีมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อควรรู้ที่แบบเออลองเก็บไปตัดสินใจกันดูนะคะ อย่างที่เฟซเลือกซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็อยากเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยแหละว่ามันมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าระยะยาวเฟซว่าอาจจะต้องมาทำคลิปอีกทีหนึ่งในด้านของการเล่นเกม อาจจะลองไปเล่นเกมให้เยอะมากกว่านี้ เพราะชิปเซตในตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะแรงมากกว่าสองตัวเนี้ยประมาณนึงเลยนะคะ ที่แบบเออหลายๆคนเขาว้าวกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่า จริงๆอ่ะ เปิดมาแล้วมันก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอขอดูหน่อยห่างกันมากน้อยแค่ไหน เฮ้ย กล้องหน้ามันมันกล้องหน้ามันดีขึ้นด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูปแล้วก็ เทียบให้ดูแล้วกัน เอ้ย ฉันชอบกล้องหน้านะ กล้องหน้ามันแบบ นี่ อ่ะ มาดูไฟล์ภาพกันสักหน่อย อันนี้สำหรับไฟล์ภาพกล้องหน้านะคะ โห my god ชัดมาก อ่ะ เนี่ยลองสังเกตพวกขอบจอก็ได้นะ เฟซรู้สึกว่าเออมันมันมันแอบบาง กว่าเล็กน้อย เอ้ยเฟซว่ากล้องหลังก็น่าจะดี เพราะว่าเขาเคลมมาเลย เดี๋ยวเราจะลองถ่ายตากล้องให้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เราใช้เลนส์แบบคูณหนึ่งนะคะ ลองซูมเข้าไปก็จะ ไฟล์ชัดแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นแบบซูม มีการแต่งรูปมาให้แล้วเรียบร้อยนิดนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยมันชัดนะ อ่ะเดี๋ยวขอให้รอบนอกดูเห็นปะ noise มันน้อยกว่า อันนี้คือถ่ายหนึ่งแล้วซูมไฟล์ภาพมันจะ แตกกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้คูณสิบห้าเนี้ย มันจะมีความชัดมากกว่าทุกคน อันนี้ อันนี้ว้าวหนึ่งนะ เรื่องเรื่องกล้อง เอ๊ะ ความร้อนเริ่มมา <laughs> เราเล่นกล้องเยอะเกินหรือเปล่า อ่ะ ก็จะมีตัวกล้อง อันนี้เพชรว่าอาจจะต้องลองออกไปใช้งานข้างนอกสัก สองสาม วัน หรือว่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วมาอัปเดตกันอีกทีว่ากล้องเนี้ยมันมันโอเคมากน้อยแค่ไหน ส่วนใครที่แบบเอาไปใช้ถ่ายจริงจัง หรือว่าเป็นกล้องสำรองในงานกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะ work ก็ได้ เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างดีเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เฟซรู้สึกว่าเฟซเองก็สงสัยก็คือมันยังสามารถใช้เคสกับ iPhone 14 Pro ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาลอง เอ๊ะ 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 มัน มันแป๊กเข้าไปเลยทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบแน่นเหมือน ส่วนตัวคิดว่าไม่ work เนี่ย มันจะมีความหลุดหลุดออกมา หลุดหลุดออกมานิดนึงอ่ะ มันจะเขย่าได้ เท่ากับว่าไม่สามารถ ใส่ได้นะคะ เห็นปะมันจะหลุดง่ายกว่าปกติ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าถึงเรามีเคส iPhone 14 Pro ดีมากขนาดไหน <laughs> เราก็ไม่สามารถใช้กับ สิบห้า ได้ อีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นฟีเจอร์ไฮไลท์ หลายๆคนจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้ที่เป็น button สามารถเซตค่าต่างๆเข้าไปได้ แทนน้อง mute อันเก่าที่เป็นแค่แบบจึ๊บเปิดปิดอย่างนี้ จะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีกันดีหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนก็ว้าว แล้วก็มีบางคนที่ไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ส่วนตัวคิดว่าในอนาคตหลายๆคนที่ใช้ iPhone 15 น่าจะเริ่มปรับพฤติกรรมได้ แล้วก็เซตเป็นเหมือนปุ่มมาโครทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันง่ายมากขึ้น เช่นว่าแบบคุณไปงานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ไม่ต้องมานั่งจิ้มหน้าจอ คุณสามารถเซตเข้าแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ แล้วกดปุ๊บ แล้วก็ให้มันเข้ามาในแอปถ่ายรูปแบบรวดเร็ว หรือบางครั้งเราไปเจอไอดอลตามถนนตอนไปเกาหลีหรืออะไรเงี้ย สามารถเซตมาโครให้มันใช้งานได้ไวมากขึ้น อันนี้น่าจะมีประโยชน์ แต่ว่าเฟซอาจจะยังต้องปรับตัวอีกประมาณหนึ่งนะคะ ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องพูดทุกครั้งเมื่อมีการซื้อ iPhone นะคะ ก็คือเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้ หลายๆคนก็ไม่พอใจ หลายๆคนก็อ่ะเดี๋ยวไปซื้อข้างนอกก็ได้ ไหนๆใครจะซื้อข้างนอกนะคะเฟซก็มีตัวมาแนะนำแล้วกันเป็นตัว Anker นะ ด้วยความที่เฟซมี iPad อยู่แล้ว มันก็เลยจะมีหัวชาร์จมาให้ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดใครไม่เคยใช้ iPhone มาก่อน หรือว่ามี iPhone รุ่นเก่าๆ คุณก็ต้องซื้อหัวชาร์จเพิ่มราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อจะได้ fast charge ประมาณ ยี่สิบ วัตต์นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เฟซเอามาแนะนำก็คือจะเป็นหัวชาร์จของทาง Anker ตัวเนี้ยราคาถูกกว่าเกือบ สองร้อย บาท แล้วก็ยังได้ fast charge ถึง สามสิบ วัตต์ไปเลย โดยตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Anker ห้าหนึ่งหนึ่ง Charger Nano สาม หากเมื่อเทียบของ Apple แล้วเนี่ย จะมีขนาดที่เล็กมากกว่านะคะ เราสามารถพกพาออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ตรงตัวปลั๊กเนี่ย เราสามารถพับเก็บได้อะลองเทียบกันให้ดูเรื่องของ sizing มีขนาดที่เล็กกว่าประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าไปได้เผื่อใครเป็นสายพกพาต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะเป็นเรื่องของการรองรับการชาร์จ หรือว่า power ด้านในเนี่ย มีการรองรับถึง สามสิบ วัตต์กันไปเลย แต่ตัวเนี้ยมีแค่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้น ยังไงก็ลองไปเลือกดูกันได้ แล้วก็ทาง Anker ยังมี power line อีกนะคะ จะเป็นสายชาร์จ อย่างที่เฟซเอามาแนะนำวันนี้จะเป็นตัว Type C to Type C วัสดุของเขาจะเป็นซิลิโคนนะคะ power ด้านในเนี่ยรองรับถึง หนึ่งร้อย วัตต์ แน่นอนว่าสายเนี้ยคุณไม่ต้องเอาไปใช้แค่กับ iPhone อย่างเดียวก็ได้ สามารถใช้ชาร์จได้ทั้ง iPad MacBook อะไรอย่างนี้ก็ได้ที่ต้องการ power ที่เยอะกว่านี้ เพราะตัวเนี้ยรองรับถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลย หากเสียบใช้คู่กันเนี่ยมันดูเข้าเซ็ตกันมากๆเลยทุกคน เรื่องของการรองรับมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมอกนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่รองรับมาตรฐานจากอเมริกาเลย ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะพังง่ายหรือเปล่า มีรับประกันให้ด้วย สอง ปี อันนี้ก็ถือว่าฝากไว้สำหรับทุกคนนะคะ แต่ส่วนตัวเฟซแล้วเนี่ยสำหรับแบรนด์นี้ที่เฟซชอบนะจะเป็นเรื่องของสีสัน เพราะเขาจะมีสีอื่นให้เลือกด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวหัวชาร์จ หรือว่าสายชาร์จก็ตาม อย่างที่เฟซเห็นล่าสุดจะมีทั้งสีม่วง หรือว่าสีเขียวนั่นแหละ มันก็เข้ากันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหรือว่าหัวชาร์จก็ตามนะคะ ยังไงก็ฝากน้องกันไว้ด้วยถ้าเกิดใครกำลังจะเลือกซื้อหัวชาร์จกันอยู่ ส่วนตรงนี้ก็มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางออนไลน์ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆก็ลองไปหาซื้อกันได้ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่บ้านไม่อยากออกไปแล้วซื้อเครื่องสั่งออนไลน์นี่จะได้กดสั่งซื้อมาพร้อมกันเลย ฝากไว้ด้วยครับผม ทิ้งท้ายในส่วนของการดีไซน์เพิ่มเติมนะคะ กล้องด้านหลังยังมีความนูนออกมา แต่เฟซรู้สึกว่านะเทียบกับ iPhone สิบสี่ อ่ะค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แอบนูนน้อยกว่าด้วย นิดนึง นิดเดียวจริงๆนะคะ แต่ยังไงถ้าเกิดเราวางเอากล้องลงเนี้ยมันก็ยังมี มันก็ยังมีความแบบตึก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 เกิดขึ้นอยู่ แต่ใส่เคสไว้ไงก็ครอบคลุมมากกว่า เรื่องของน้ำหนักเบากว่า แต่ว่ามันไม่ได้เบาเหมือนที่เคยใช้ใน Android ค่ายอื่นๆ ขนาดนั้นนะคะ แต่เมื่อเทียบกับ iPhone ด้วยกันแล้วเนี่ย เออ มันเบากว่าประมาณนึงอะ่ะ ค่อนข้างชอบนะ ถือว่าเป็นข้อดีที่หลายๆคนต้องลองไปจับเองที่ตามศูนย์หรือว่า Apple อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นการแกะกล่อง First impression ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวค่อนข้างจะว้าวเรื่องของกล้อง มีการอัปเกรดขึ้นมาดีจริงๆ แต่ว่าเรื่องของเล่นเกมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเพื่ออยากมาทำคลิปให้ดูอีกสักทีนะคะ ว่ามันแตกต่างจากตอนที่ใช้ iPhone 14 Pro มากน้อยแค่ไหนเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆบางคนที่กำลังจะอยากพีแล้วก็ต้องรอเครื่องนานเผื่อเปลี่ยนใจกลางทางกันได้ ไม่ต้องอัปเกรดให้เสียตังค์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะมีน้อง Anker ไว้ในใจกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จ สายชาร์จ สามารถไปเลือกซื้อกันได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปอัปเดตครับผม บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วย